สวัสดีครับ สวัสดีชาวมวยไทยแฟนมวยทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องคัดมวยสยาม วันนี้มาพบกับมวย One Fight Night ประจำวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มชกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ก่อนเข้ารับฟังวิเคราะห์ ขอฝากแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับจะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ ส่วนคู่มวยวันลุมพินีวันนี้ ส่วนคู่มวยวันนี้มี สิบสอง คู่ครับ ทีเด็ดคัดมวยวันนี้คัดมาให้ทั้งหมด ห้า คู่ครับ มาดูกันคู่ที่สอง กติกามวยไทยแคชเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มุมแดง อาลีฟ สอเดชพันธ์ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซีย เป็นมวยเข่า ล็อกเหนียว แทงยัดไส้รุนแรง เก๋า ดักแทง หลักเหลี่ยมดี ชกบนเวทีมวยวันลุมพินีมาทั้งหมด หก ไฟท์ ชนะ สี่ ไฟท์ แพ้ สอง ไฟท์ ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเอลลิส บาโบซา เมื่อเดือนที่ผ่านมา มุมน้ำเงิน ซากาเรีย เอลจามารี อายุ สามสิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นชาวโมร็อกโก เป็นมวยหมัด ใช้หมัดเป็นหลัก ต่อยแรงขยันเข้า หัวใจดี ชนะมา หนึ่ง ไฟท์ แพ้ หนึ่ง ไฟท์ ล่าสุดชนะคะแนน ทองพูน พีเคแสนชัย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี ความพร้อม ความสด ความอึด ความสู้ ถือว่าสูสี ฟอร์มล่าสุดตอนนี้ซากาเรียดูดีกว่าครับ คู่นี้ชอบมุมน้ำเงิน ซากาเรีย แจมารี ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ กติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวท มุมแดง แรมโบ้เล็ก ชออาจารบุญ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มาจากจังหวัดชัยภูมิ เป็นมวยสูงยาว ฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดี หมัดศอกสวนแรง รวดเร็ว ชนะมา สาม ไฟท์ แพ้ สอง ไฟท์ ล่าสุดชนะคะแนนให้กับทางเจ้า โซเนอร์เซนเมื่อต้นปี มุมน้ำเงิน เค็กโคกลี อายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็นชาวไอร์แลนด์ เป็นมวยสูงยาว ล่าสุดแพ้น็อกยกแรกให้กับเสือแบ็คเมื่อปีที่แล้ว คู่นี้ชอบมุมแดง แลมโบ้เล็ก ชออาจารบุญ ฝีมือครบเครื่อง ต่อไปเป็นคู่ที่เจ็ด กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท มุมแดง ดิมิทรี คอฟสตุน อายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นชาวรัสเซีย ยังไม่มีสถิติชกในเวทีวันลุมพินี มุมน้ำเงิน เฟอร์รารี่ แฟร์เทค อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชาวสุราษฎร์ธานี มวยฝีมือ เก่งพัฒนา เปิดเกมสาดแข้ง เตะต่อยแรง บู๊ดุดัน ผลงานบนเวทีวันทั้งหมด เจ็ด ไฟท์ ชนะห้าไฟต์แพ้สองไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้า มาฟุตติฟิเยฟ เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา คู่นี้ชอบมุมน้ำเงิน เฟอร์รารี่แฟร์เทคฝีมือดีกว่า ต่อไปเป็นคู่ที่เก้า กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท มุมแดง เด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นชาวขอนแก่น เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง สูงยาวเข่าในเหนียว เตะต่อยปล้ำ ฟัดรัดตีบู๊ดุดัน ผลงานบนเวทีวัน หก ไฟต์ชนะมา ห้า ไฟต์แพ้ หนึ่ง ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนทางทาอิกิ นาอิโตะ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา มุมน้ำเงิน นักรบแฟร์เทค อายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ เป็นมวยเข่า สูงยาวเข่าแหลม เตะขาต่อยหมัด ขวาคอ ยัดไส้ เหลี่ยมเข่าหักแทงดี ผลงานบนเวทีวันทั้งหมด เก้า ไฟต์ชนะ แปด ไฟต์แพ้ หนึ่ง ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยกแรกกับทาง ทาเกีย คาริลอฟ เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา คู่นี้เคยเจอกันเมื่อเดือน คู่นี้เคยเจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว โดยทางเด็ดดวงเล็กแพ้ ที เค โอ ยก สาม คู่นี้ถือว่าสูสีกันมากครับ ทางเด็ดดวงเล็กรอบนี้แก้ตัวแน่นอนครับ คู่นี้ชอบมุมแดง เด็ดดวงเล็กรอบนี้ฟอร์มดีกว่า ต่อไปเป็นคู่ที่สิบ กติกามวยไทยแบนตัมเวท มุมแดง ฟิลิปเป้โลโบ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชาวบราซิล ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลาย ชกบนเวทีวันทั้งหมด ห้า ไฟต์ชนะ สาม ไฟต์แพ้ สอง ไฟต์ล่าสุดแพ้ ที เค โอ ให้กับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ฝีมือถือว่าดีเลยครับ มาดูกันที่มุมน้ำเงิน นาบิล อานาน อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลูกเป็นลูกครึ่ง ไทยแอลจีเรีย มวยเข่า สูงยาวเข่าแหลม ต่อยหมัดแรงแทงยัดไส้ ผลงานบนวี ผลงานบนเวทีวันทั้งหมด สี่ ไฟต์ชนะ สาม ไฟต์แพ้ หนึ่ง ไฟต์ เป็นคนเดียวที่ชนะนักรบแฟร์เทคได้ คู่นี้อายุห่างกันถึง สิบเอ็ด ปี ความพร้อมความสด นาบิลฟอร์มตอนนี้ดีเลยครับ คู่นี้ชอบมุมน้ำเงิน นาบิลอานาน จัดไปนะครับทีเด็ดมวยวันนี้ ห้า คู่ คู่ที่สอง ซากาเรีย เอลจามารี คู่ที่สี่ แรมโบ้เล็ก ชออัจจรบุญ คู่ที่เจ็ด เฟอร์รารี่ แฟร์เทค คู่ที่เก้า เด็ดดวงเล็ก ทีเด็ดเก้าเก้า คู่ที่สิบ นาบิล อานาน ส่วนท่านใดสนใจทีเด็ดมวยทุกคู่ สแกนเข้ากลุ่ม มีทีเด็ดให้ทุกคู่ทุกวัน สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากช่องคัดมวยสยาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ข้อมูลเนื้อหาที่ผมรวบรวมมาอาจมีความบกพร่อง หรือมีความผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ